นี้มันเป็นยางอะไรนะ ยางที่ราชการเขาแจกเหรอ
ยางราชการแจกครับ
เป็น
มันเป็นพันเขาเรียก1,600หรือ1,600
นะครับ
ปีโครงการ1 ล้านไร่ยาง1 ล้านไร่
อันนี้ของพ่อใหญ่ตีบ8 ไร่นะครับ
8 ไร่ครับ
แต่ก่อนได้แค่100 กว่าโล
100 กว่าโล130 140ไม่เกิน160 แต่
แต่พอมาใช้ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์2ตัวนี้แหละครับไบโอฮอร์โมนแบล็กกับ
4T
4T ก็ได้ อยู่ที่260 209ถึง290ครับ
โอ้ก็คือเพิ่มขึ้น 2-3 เท่าเลยนะ
ครับผม
อันนี้กรีดรอบ2แล้วนะครับท่านผู้ชม
กรีดรอบสองนะครับในลูกกรีดตอนประมาณตี 4ตี 5ก็มาเสร็จเกือบ6
นะ
โมงเช้านี่ผมก็มากรีดเวลานี้ประมาณ2 โมงเช้า8 นาฬิกากว่าๆนะครับ
ครับ
มันยังไหลอยู่ครับ
โอเค สุดยอดจริงๆครับ
ครับ ถ้าไม่บอกว่าสุดยอดก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงเพราะว่ามันสุดยอด